ปลุกความเท่แบบกระเบนในตัวคุณกับกรอบป้าย KRABEN AUTO เพียง 100 ชุดเท่านั้นบนโลกใบนี้ ถ้าสนใจพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วเราจะติดต่อกลับไปครับ